ก็โอกาสนี้นะครับก็ขอเข้าสู่พิธีการ ก็ขอเรียนเชิญคุณประมวล คุณวันดีจันเปล่งนะครับขึ้นสู่ ด้านบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญนะครับโต๊ะจีนนะครับไม่ต้องเลย ก็เป็นเจ้าภาพที่มีจิตใจงดงาม นะครับทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศลทำบุญใหญ่มาแล้ว ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ โอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญพันตำรวจเอกวันชัยขาวลำ ผู้กำกับสภ.เมืองเพชรบุรี ให้เกียรติขึ้นมอบมาลัยเป็นสิริมงคลกับเจ้าภาพนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านครับ ให้ภรรยาก่อนเพราะว่าสามีอยู่ใต้อำนาจภรรยา <laughs> เรียนเชิญท่าน ยืนตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวได้ถ่ายรูป และท่านต่อไปนะครับกราบเรียนเชิญสิบเอกบรรลบแจ่มจำรัด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพไร่หวาน ให้เกียรติคล้องมาลัยให้กับเจ้าภาพครับ เจ้าภาพบอกว่าให้เมียก่อน เป็นคนที่รักครอบครัว นะครับ เชิญท่านนายกยืน ตรงนั้นก่อนนะครับได้ บันทึกภาพ แล้วขอเรียนเชิญท่านรองนฤพลอีกหนึ่งท่าน นะครับได้มอบมาลัย พัญญาก่อนนะครับ และขอเรียนเชิญท่านนายกชาญชัยอุ้มนุช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางครก ให้เกียรติมอบมาลัยเป็นสิริมงคลครับ ต่อด้วยท่านนายกสมพงษ์แกะพลอย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะบูนนะครับเรียนเชิญครับ ท่านกำนันณรงค์สิทธิรุ่งด้วยนะครับ เรียนเชิญท่านนายกครับต่อตรงนู้นเลยตรงนี้ก็ได้นะครับ ท่านสมพงษ์แกะพลอย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะบูน กำนันณรงค์สิทธิรุ่งครับ ขึ้นมานะครับขึ้นมาไม่เป็นไร ให้พันยาก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> ท่านผู้กำกับนำร่องนะครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญ พันตำรวจเอกวันชัยขาวรำ ผู้กำกับสภ.เมืองเพชรบุรี ได้กล่าว อะไรให้กับทางเจ้าภาพสักเล็กน้อยนะครับเรียนเชิญท่านครับ
ครับกราบเรียนท่าน นายกตะนะครับนายกอบตโพไร่หวานนะครับแล้วก็นายกอบตที่ หลายท่านนะที่มาให้เกียรติในงานวันนี้นะครับ วันนี้นะครับจริงๆเป็นงานขึ้นบ้านใหม่นะครับรับแจ้งว่าพี่อ้วนนะครับพี่ประมวลนะครับ ซึ่งก็รู้จักคุ้นเคยกับ ตำรวจของเราดีนะครับตำรวจที่ สถานีย่อยราชภัฏนะครับซึ่งพวกเราเองก็คุ้นเคยแล้วก็พี่เขาก็ช่วยเหลือหลายๆเรื่องนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับเป็นวันที่พี่อ้วนนะครับพร้อมภรรยาและครอบครัวนะครับได้ ทำพิธี ทำบุญบ้านนะครับรับแจ้งว่าทำบุญบ้านนะครับพวกเราก็มาร่วมงานแล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่คนมาร่วมงานเยอะแยะนะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ผมก็ขอ อาณาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน จังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับพี่อ้วนนะครับพี่ประมวลและก็ครอบครัวนะครับก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งไหนปรารถนาสิ่งไหนสมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการนะครับครับผม
ครับก็ขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับก็บันทึกภาพนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้กำกับท่านนายก และก็ท่านรองนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็เรียนเชิญ เจ้าภาพนะครับเจ้าภาพได้กล่าวขอบคุณ แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับวันนี้ก็มา กันเยอะนะครับเมื่อเช้านี้ก็มากันโอ้โห มาฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ทางเจ้าภาพก็ได้อนุโมทนาบุญกุศลด้วยกันนะครับเรียนเชิญท่าน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก ทุกท่านครับ ที่ผมเคารพรักและเคารพอย่างสูง ทั้งประจวบป่าเดง บ้านเกิดของผม วัดเขา หลายอำเภอครับที่มา ร่วมมือรับประทานอาหารในวันนี้ ผมเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ
ก็พิธีการนะครับ ด้านบนเวทีก็ จบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอเชิญทุกท่าน ฟังเพลง ดูรำวง แล้วใครจะ ขึ้นมารำก็ตามสบายเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณกับทางด้านของท่านพิธีกรด้วยนะครับนะขอบคุณกับทีมงานของท่านเจ้าภาพนะครับนะครับเจ้าอ้วนด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะร่วมทำบุญนะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้ด้านเวทีนี้ฟรีตลอดทั้งค่ำคืนร่วมสุขได้เลย
ชาเอวบางยิ้มของนางเจ้าสวยกระไร ด้วยขาดปากใจ มองที่ไรหลงรักคนดี
ที่ว่าใจทุกทีร้อยวันพันปี ก็จะมีอย่างนี้เรื่อยไป มาลาตาโตเขานิยมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เห็นแล้วเพลินใจสุขหรือไทยจังเลย ดวงสว่างดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี ถ้าอยากรำไปส่งฉันไปทั้งสวยแจ่ม
เอานั้นบ้านแล้วก็สวยชะแลมเหมือนกัน
ขนมหม้อแกง แดง ดวงสว่างดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี ดอกหญ้าพลอย เป็นของรองไทย
เอาย้อยหน้าใสมาเพชรก็ได้มาปี จากความชีวิตเมืองเพชรนี้ก็คง
รำวงคณะของพี่รำวงเมืองเพชรบุรีรำวงเมืองเพชรบุรี คืนนี้เรามารำกัน คืนเป็นดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชาดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามสมที่ชื่นชมเอาใจมาใจมาใจมามาสู่ใจ
ตั้งแต่รังเสร็จไปจนติดบางประอินนั่นละพลโยธินละไม่ของกินไม่น้อยไม่ค้าหน้าหวานนั่งรักแพงลอยปากนิดจมูกน้อยนั่งร้อยพวงมาลัยสะพานรังสิตไปจนติดใต้เนื้อไม่ก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เนื้อจนตายวันเสาร์วันอาทิตย์แฟนก็ติดมากมายแต่ตอนนี้เขาย้ายเลิกขายริมคลอง ที่ริมทางที่กล่าวมีแฟนแม่สาวหน้าขาวผิวผ่อง หลัดหน้าทาแก้มเสียแดงนั่งรักขายแม่อยู่ที่ริมคลอง ทางแม่แดงแดงเป็นแผ่นนั่นหรือเชิญแม่ในชิมลิ้มลอง รอยยิ้มน้ำพึ่งหยดนึกว่าไม่ใช่ไว้พดต้องเช่ารถลงมามองแต่มีแต่ไข่ระวางขายแต่อยากจะจีบเจ้าของ จึงได้ถามในความได้มาแต่งน้องสองใบน้องจะขายไม่ลง เดินคุยอยู่กับแม่ค้าตั้งเจ้าของแตงมาตั้งท่าคอยจ้อง ไม่พูดจาละไว้ท่าอกภูมิในมือพอนกมันละก็ปุ๊บไม้พองแม่ค้าแถวนี้นะคงจะมีเจ้าของอาลางองนะน้องโอ้แม่แตงเข้าตาตั้งแต่วันนั้นละผมผ่านไปมาไม่เคยมองหน้าแม่ค้าคนไหนเพราะเบื่อรอยยิ้มชวนไปอิ่มหัวใจมีแต่แตงเข้าตายเจ้าของเธอมี และสามชาติตอนนี้เลยของผู้หญิงงาน
ตื่นใจไหมจ้า บอกเขาแล้วว่าจะมาขอ เดินละแม่เดินหัวรอ นี่ละน้อผู้หญิงหน้าเงิน ไม่ไอ้หน้าตาชมจริง รักเก่ามันเป็นสนิมเหลือเกิน รักซื้อเดี๋ยวนี้ต้องซื้อด้วยเงินเพราะจนเหลือเกินแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปขอ ละโทษคนใจร้ายหลอกรักกันละให้ชายผิดหวัง ใจเลยใจจะคลั่งขาดความดังน้องนางไม่รอ ถ้าเธอทำนั้นไม่สน เพราะพี่นี่มันคนจนมอสอ รักแย่เพราะเงินแตกแยกงอรักจึงไม่รอเพราะเรามันงานโทนะไม่อาย อาสิ้นละทาง ละเกียรตินักหน้าเงินแท้เงินละนั้นที่โคกแน่ อกเป็นแผลรักแรกหลับลา ไม่ได้มาดีขี่เป็น รักพี่น้องไม่ได้เป็นคุณนายเพราะพี่นั้นมีแต่เพียงร่างกายได้เสียดายรักจริงกระเพราโคไม่มีเงิน ละโทษคนใจร้ายหลอกรักมันไล่ชายผิดหวัง ใจละเอ้ยใจจะคลั่งขาดความดังและน้องนางไม่รอ ถ้าเธอทำนอนละไม่สนเพราะพี่นี่มันคนจนหมอเศร้า
All right, you ready?
Street Fighter 6.